คุณคิดว่าชีวิตของคนเราเนี่ยถูกลิขิตด้วยกรรมหรือถูกลิขิตด้วยยีนคะ ก็ทั้งสองแบบนะคะ แล้วแต่นะคะความชอบเลยแต่ทั้งสองอย่างเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้นะคะ อย่างยีนเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนเอาของใหม่ใส่แทนของเก่าได้นะคะ แต่เราเปลี่ยนการแสดงออกของเขาได้นะคะ ซึ่งยีนตรงนี้เนี่ยเราก็สืบทอดมาจากบรรพบุรุษพ่อแม่ของเรานะคะ สืบทอดอะไรมาบ้าง อย่างเช่น รูปร่างหน้าตา สีผิว สีผม สีตานะคะ แล้วก็นิสัยใจคอรวมไปถึง ไอ คิว ด้วยนะคะ และที่ลืมไม่ได้ก็คือโรคที่เกี่ยวกับพันธุกรรม หรือโรคที่สืบทอดมาจากพ่อแม่ของเราอย่างลูคีเมีย ธาลัสซีเมีย หรือดาวน์ซินโดรมด้วยนะคะ แต่โชคดีมากๆเลยนะ ปัจจุบันนี้นักวิทยาศาสตร์อ่ะเขาก็ค้นพบนะคะว่ากลุ่มยีนที่เกี่ยวข้องกับการเสื่อมชราของผู้คนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยีนหนุ่มสาว กลุ่มยีนแห่งความอ่อนเยาว์ กลุ่มยีนอายุยืน กลุ่มยีนที่มีเกี่ยวกับน้ำหนักตัว กลุ่มยีนเกี่ยวกับโรคมะเร็งแล้วก็อัลไซเมอร์เนี่ยปัจจุบันสามารถที่จัดการ reset ยีนหรือเปลี่ยนการแสดงออกของยีนได้แล้วนะคะ และก็มีการอีกวิธีหนึ่งก็คือการบำบัดเทโลเมียร์นั่นเอง ซึ่งทำให้คนเราอายุยืนได้ค่ะ